นี่โกงอีกแล้วครับ อุ้ย ปลาไหลครับ อู้ อันนี้เรียบร้อยครับ อยู่ครับบัดนี้ โอ้ ครับ เห็นโตครับพี่น้อง อกอักอกอักอยู่ครับ ว่ามันหลายเติบแล้วครับ เอาลุ้นนำกันครับ อู้ พี่น้อง ลุ้นนำกันครับ ลุ้นนำกันครับ กราบสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็สิพาทุกคนมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ แนวมักครับพี่น้อง มาใส่เบ็ดคือเก่าครับ มื้อนี้ก็สิมาหมายนาเจ้าของครับ มื้อนี้หากินนาเจ้าของครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันครับ ผู้ใดก็ที่กำลังติดตามอยู่ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ หลายๆ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดปลาคือเก่าครับ เป็นแหย่ขี้กระเดียนครับมื้อนี้ นี่ครับ บรรยากาศนาผมครับ พี่น้อง โอ้ พุ้นละครับ สุดพุ้นละครับ ก็เอา จังใดก็บ่หลายยายห่างครับ เดี๋ยวไปลุยนำกันครับ มื้อนี้ว่าสิหมานบ่หมานครับพี่น้อง จัดไปครับ ทุกคนครับ <coughs> ตอนนี้ก็ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ ก็ 2 ทุ่มกว่าครับ เอา เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ ว่าหมายนี้ก็สิหมานบ่หมานนะครับ เป็นหมายนาเจ้าของครับ มันหมานเด้อ เอายามหลังแรกนำกันครับ เอ้า โอ้ย อุ้ย อุ้ย มีดึงครับ มีดึง โอ้ อยู่บ่นี่ ปลาหยังน้อ เดี๋ยวลุ้นนำกันครับ เนาะ ลุ้นด้วยกันครับ โอ้ อุ้ย คุณหมอครับ โอ้ จัดไปครับ แต้มแรกแห่งหมานครับ ใจอยู่ข้างเถียงเลยครับ นี่ หมานมาแล้วพี่น้อง โอ้ หลังแรกแต้มแรกแห่งหมานครับ เดี๋ยวขอปลดกันครับ มา เอา เบ็ดโฟมทำงานอีกแล้วครับพี่น้อง ทุกคนครับ โอ้ เห็นหนอดโตครับ คุณหมอหรือเปล่านี่ โอ้ คุณหมอครับ โอ้ย พอผมหลบปล่อยน้ำออกเบิดครับ ปลา โอ้ คุณหมอครับ ลึกนะเนี่ย กินลึกแน่ จัดไปครับ แต้มที่สองครับ เดี๋ยวขอปลดกันครับ มันหมานเด้อ เอา ยังไงครับ อุ้ย อยู่ อยู่ครับ อุ้ย เอา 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 ปลาอะไรครับ ปลาอะไร พี่น้อง แต้มที่สามมาแล้วครับ เอา หลุด อู้ อะไรวะ เอา โอ้ เอา หลังตรงข้ามกันติดครับ อุ้ย ติดนิดนึงครับ เบ็ดโฟมทำงานอีกแล้วครับ โอ้ย ปลาข่อมา เสียดายหลุดเฉย ตัวบักงามครับ หยังวะ หลุดง่ายหลุดได้ ว่าหลุดอยู่เด้ เสียละ ตัวปลา โอ้ย ปลาดุก ปลาดุก อู้ย ปลาดุกครับ โอ้ย อย่าหลุดเด้อลูก อย่าหลุดเด้อ หลุดหรือเปล่า อู้ย บ่หลุดครับ บ่หลุด อู้ย ติดสองหลังเลยไหมครับ ตรงข้ามกันเลยไหม อู้ เสียดาย ปลาดุกครับ ปลาดุกไหมครับ สวยๆ ครับ จัดไปแต้มที่สามครับ อู้ เสียดายปลาข่อมาหลุดครับ เอา เอ๊ะ เบ็ดโฟมใส่ไปนี่ อุ้ย ลากมาพี้ครับ ปลาหยังเนาะ ลากมาไกลเลย อยู่บ่ครับ อยู่บ่ ลุ้นนำกันครับ มิดแนวนี้เนาะ ทุกคนครับ อยู่บ่ บ่ตีงบ่หยังเลย โอ้ย บ่อยู่ดอกแนวนี้ ดูโดนหมดครับ อุ้ย อยู่ อยู่ครับ โอ้ คุณหมอครับ เรียบร้อยดีครับ เอา เดี๋ยวขอปลดกันครับ โอ้ โอ้ ติดอีกแล้วครับ คุณหมอ โอ้ย เงียบเนี่ย บ่ดึงบ่หยังเลยครับ คุณหมอน้อยครับ เอา เดี๋ยวขอปลดกันครับ โดนอีกแล้วครับ โอ้ ดิ้นคือบ่เป็นตัวใหญ่เลยครับ โอ้ย คุณ โอ้ย ไอ้ช่อนครับ ช่อน โอ้ย สวยๆ ครับ จัดไปครับ หมานมาอีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวขอปลดกันครับ เริ่มหมานแล้วครับ เริ่มหมานแล้ว โอ้ นี่มีดึงครับ ดึงครับ หยังเนาะ ปลาหยังเนาะ โอ้ คุณหมออีกแล้วครับ นี่หมานแล้วคุณหมอครับ ปลาใหญ่ไปใส่เบิดเนาะพี่น้อง เอา เดี๋ยวขอปลดกันครับ เอาคือเก่าแล้วครับ เมียใหญ่เติบอยู่ครับ ปิ้งแซ่บเลยครับนี่ รุ่นนี้ อ๋อหลังนี่โดนอีกแล้วครับ โอ้ยคุณหมออีกแล้วครับ เดี๋ยวเห็นโตแล้วครับ โอ้ยมาแล้วคุณหมอเอ้าหลุดจ่อยพี่น้อง โอ้ เอ้าว่าเป็นยังครับ มีแต่ปลาหน่อยครับมื้อนี้ มีเสียงดินๆครับ โดนครับโดน อะไรครับโอ้ยช่อนครับ โอ้ย ช่อนมาแล้วครับใสสวยๆครับจัดไปเดี๋ยวเขาปกกันครับ น้อง เบ็ดโฟมคือห้อยดึงไปครับ อยู่บ่นี่ โอ้หกครับ โอ้อยู่ครับอยู่ปลายังไง ไอช่อนครับไอช่อน โอ้ยหลุดเหรอครับ โอ้ยแม่นดึงมานี่มันหลุดครับพี่น้อง เอาเบื้องหลังตรงขาม หลังตรงขามก็ติดครับอู้ยสองหลังเลยครับ อู้อันนี้ใช้สวยเลยครับ จะว่าเรียบร้อยครับ น้องเอาจัดไปเดี๋ยวเขาปลดครับ เริ่มมันมาแล้วครับ สองหลังติดแล้วครับฟังตรงขามกันครับ เอา หลังนี้คือเมบเลยครับ ปลาอย่างนั้นนี่ เมบเลยครับ ปลาไหลอีกแล้วครับผมว่านี่ มันน่าจะอยู่แล้วครับผมว่า อยู่บน นี่ขาดครับพี่น้อง โอ้ มันสิบดรุ่น2-3 ขีดบ่ครับ สายใหม่ๆเลยครับนี่ สายหลีดพร้อมครับผมซื้อมานี่โอ้ สายขาดครับ เกี่ยวหญ้าหลายพด มันไต่น้ำมืออยู่ ก็มันไต่เลยครับ โอ้ เอาเบ็ดไปใส่โอ้ แม่พี่น้อง เบิ่งมันดึงไปครับโอ้ปลาไหลเสียเลยครับนี่ อยู่เนาะ โอ้ยมันเป็นปลาไหลครับอุ้ยโอ้ยไอช่อนครับไอช่อน ดึงเบ็ดผมไป โอ้ จับเอาเลยครับ เดี๋ยวหลุดครับ เดี๋ยวหลุด อู้ สวยงามครับ เอา เดี๋ยวผมก็ปลดก่อนครับ มันสิหลุดแล้วครับนี่ เดี๋ยวหน่อยๆ ครับ จัดไปครับ อู้ย ใสสวยๆ ครับ นึกว่าปลาไหลครับ ดึงจนว่าเบ็ดโกงครับ นี่โกงอีกแล้วครับ อุ้ย ปลาไหลครับ อู้ อันนี้เรียบร้อยครับ อยู่ครับบัดนี้ อู้ ครับ เห็นโตครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ คันว่าตายคือบ่อยู่ คันโตส่ำนี้อยู่อยู่ครับ แต่ว่าหันสิแม่นโตใหญ่ครับ มันบ่อยู่ เบ็ดผมขาดเนาะ สายพีอีขาดมันก็คักอยู่แล้วพี่น้อง โอ้ ปลาไหลหลายอยู่ครับ ช่วงหน้านี่ เอาจัดไปครับ เดี๋ยวผมปลดก่อนครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับ หลังนี้มีอาการ อุ้ย เห็นท้องแล้วครับ อุ้ย ช่อนครับ เรียบร้อยครับ อุ้ย ใสสวยๆ ครับ ตัวอะไรมากินครับ เอาเดี๋ยวปลดก่อนครับ หมานมาอีกแล้วครับ โอ้ มื้อนี้เงียบครับพี่น้อง ล่างมีแต่ปลาน้อยครับเล่น อ่ะ หลังนี้ก็โดนอีกแล้วครับ แต่ว่าไอ้ช่อนเล็กครับ ดูครับ ใส่ มีแต่สั่นลูกครับ สั่นหลาน ตัวแม่มันไปใส่เบิดแล้วบุครับ เขารอบพอเบิดแล้วบุครับ เอาจัดไปครับ หมานได้เก่าแล้วครับมื้อนี้ โอ้ เบ็ดโฟมทำงานอีกแล้วครับพี่น้อง หนึ่งวันบ่มีปลาครับ มันเงียบครับ มันดึงไปจนหายใจบ่ได้ครับ ปลาดุกครับ โอ้ย งามๆ เลยครับ เหลืองหุยๆ เลยครับ ปลาดุกนาแท้นะครับ จัดไปครับ เดี๋ยวขอปลดกันครับพี่น้อง มาครับทุกคนครับ มายามลอบนำกันครับ ลอบพอใส่ไว้นะครับ ได้ยินแต่เสียงอกอักอกอักอยู่ครับ ว่ามันหลายเติบแล้วครับ แต่ว่ารอบหนึ่งที่ผมเห็นตอนผมมาใส่ มีปลาค่อใหญ่ครับ แต่ว่าบัดตอนผมมายามเบ็ดเสียครับ มีคนมาลักครับ โอ้ คนก็มีนะครับ ประเภทขี้ขโมยนี่ หากินบ่เป็นบ่พี่น้อง มาหาลักของกัน ใครอยู่บ่เห็นอันนี้ เอาลุ้นนำกันครับ อู้ พี่น้อง ลุ้นนำกันครับ ลุ้นนำกันครับ อู้ อู้ พี่น้อง เต็มมาเนี่ยครับ สุดยอดครับ อู้ ยังบ่ทันลงอีกครับ อู้ ประมาณเป็นโลพุ้นเลยครับ ปลาดุก ปลาดุกนาล้วนๆ เลยครับ จัดไปครับ อื้อ สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ เต็มรอบเลยครับ เอา เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าผมสิมายามอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวคนมาลอยเอาครับ บ่ได้ครับ เพราะว่าลอยไปแล้วครับ ปลาค่อใหญ่อยู่หั่นครับ ปลาดุกครับ จ่งไว้ปลาเข็งตัวหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย สวยอีหลี เอา เดี๋ยวผมขอเอาใส่ถุงก่อนครับ เดี๋ยวเอาใส่ไว้คือเก่านะพี่น้อง เอา โดนครับ โอ้ โดนครับ ปลาอะไรครับ ปลาอะไร โอ้ นี่ผมใส่ โอ้ ผมใส่แต่ตัวใหญ่นะครับเนี่ย อุ้ย ช่อนครับ โอ้ ใสสวยๆ เลยครับ เนี่ยกิลีดครับ ผมจับกิลีดใส่ครับ โอ้ย จัดไปครับ หมานคือเก่าครับ อุ้ย โดนอีกแล้วครับ อุ้ย อุ้ย ช่อนครับ ใสสวยๆ เลยครับ อุ้ย ใสสวยๆ เลย จัดไปครับ โอ้ หมานรอบดึกครับ แต่ว่าติกลับแล้วครับ ยามกลับมาครับนี่ กลับฮอดรถแล้ว นี่ก็ใส่ไว้ข้างรถแล้วครับ เอาจัดไปครับ ดึกแล้วครับ มื้ออื่นทำงานครับ ชมผลงานครับพี่น้อง อาญาครับ ไปครับ เดี๋ยวมื้อเช้าไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับ ทุกคนก็สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ พาทุกคนมายามเบ็ดครับ วันนี้ก็ตี 5 ครับ นี่มาแต่เช้าเนี่ยครับ เพราะว่าต้องไปทำงานครับ เอาลุ้นนำกันครับ ก็ยามมาหลายหลังแล้วพี่น้อง ก็ยังเงียบอยู่ครับ จะเลยมาฮอดหลังนี้ครับ เบ็ดโฟมหายครับ หายคนลักนี่ยังเงียบ บ่เห็นพี่น้อง โอ้ เห็นแล้วครับ นี่คือลากไปไกลแท้เนาะ โอ้ พี่ครับ ลากมาไกลครับพี่น้อง ปลาหยังน้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย ยังบ่ปรารถนาครับ งู โอ้ ปลาไหลเกล็ดครับ เอา บ่เป็นหยังครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ นี่คือดึงครับสิครับ จนเบ็ดโกง โอ้ มันปลาไหลครับ ดึงครับ แต่ว่าบ่อยู่ครับ ตัวเขาคือมุนดิปุยเนาะ เบ็ดโฟมพี่น้อง โอ้ บ่อยู่ครับ อ้าว หลังตรงข้าม ไม้ ดุแล้วครับ ดุแล้ว โอ้ หยอกจนว่าพี่น้อง หมานมาแล้วครับ แต้มที่สองครับ เช้านี้ครับ โอ้ บ่คือเลยครับ ครับ ตอนเช้านะครับ ตั้งแต่ปลาเขารอบพอเพิ่นแล้วครับ เอาจัดไปครับ เดี๋ยวขอปลดกันครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการนี่แล้วครับ ดึงจนเบ็ดโกงพี่น้อง ปลาไหลแท้ว่าผมเห็นปลาไหลอยู่นี่ครับเมื่อคืน อยู่หั่นล่ะครับ ลุ้นอย่างเดียวว่าอยู่ไม่อยู่ครับ ว่าน่าจะบ่อยู่นะนี่ แต่โตอยู่นะ โอ้ ขาดอีกแล้วครับ สายหลีดขาดอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่อยู่เลยเมื่อคืนนี่ผมเห็นมาถ่ายกินเหยื่ออยู่นี่ โอ้ หลุดครับ ขาดไปสองหลังแล้วครับ สายหลีดนั่งเอาบ่อยู่ครับ รุ่นนี้ สายใหม่ๆ ครับพี่น้อง ขาดเองเดียวอะ ปลาไหลแถวนี้เลย อันตรายเลย เอาว่าเป็นหยังครับ หลังต่อไป นี่ก็เงียบครับ หลังนี้เอาอีกแล้วครับ เมีบอีกแล้วครับ ผมรู้เลยว่าปลาไหลครับ เดี๋ยวลุ้นอย่างเดียวว่าสิอยู่บ่อยู่ครับทุกคนครับ หลังว่าหันขาดครับ มันปลาไหลใหญ่ครับแถวนี้ โอ้ย บ่อยู่พี่น้อง นี่ฮอยสาย สายจังซี่ แต่ปลาไหลครับ โอ้ พี่น้อง ยามมาบักไกล เบ็ดมันที่ทิพหลังหรอบ่ หัวตะพ่อครับ โอ้ย หว่านบ่อยู่ครับ มันดิ้นจนเมื่อยครับพี่น้อง โอ้ ปลาค่อครับ ใสงามครับพี่น้อง จัดไปแต้มที่ 3 ครับ สำหรับเช้านี้ครับ โอ้ สีมา เดี๋ยวก็ปลดกันครับ ฟ้าวครับ มื้อนี้ฟ้าว โอ้ หลังนี้มีอาการอยู่แล้วครับ โอ้ ตัวเบ็ดถอนเลยครับ โอ้ นี่บ่เบ็ดถอนปลาดุกน้อยครับ โอ้ ตายเรียบร้อยครับ เอาเดี๋ยวก็ปลดกันครับ โอ้ พี่น้อง เบ็ดโฟมหลังนี้มีอาการแล้วครับ ขึ้นก็ติดปลาดุกครับ โอ้ ฮอยลากไปไกลเติบอยู่ครับ อยู่บ่อยู่ครับ โอ้ พี่น้อง หว่านบ่อยู่ครับ อยู่เสยครับ ปลาไหลครับ ปลาถุงมันบ่ตายพี่น้อง มันบ่เกี่ยวพี่น้อง เอา บ่ตายไหมครับพี่น้อง จัดการมันก่อนครับ มันดิ้นแฮงครับ มันย่านตายกะ เอาพี่น้อง เดี๋ยวผมปลดก่อนครับ ย่านสายมันขาด มันบ่ตายครับ โอ้ย ปลาไหลหลุดมือจ่อยครับพี่น้อง มันบ่ตายครับ ผมตีว่าหัวมันบ่ตาย ตัวบักใหญ่ เสียดายอยู่ครับ เบ็ดงอเลย เอ้า โดนอีก โอ้ย นึกว่าบ่มีหยัง ไอช่อนครับ ไอช่อน ไซส์สวยครับ อันนี้ของคือค้าดีเลย เอ้า บ่หลุดหรอกครับบัดนี้ จัดไปครับ ไซส์สวยครับ โอ้ เช้าแล้วครับ นี่เกือบ 6 โมงแล้วครับพี่น้อง